สบายดีปะลุงพ่อสองมอดคือน้องมอดคือเก่า หลังจากดำนาพอน้องมินนี่น้องมอดไปดำนาพอพอน้องมินนี่สองมือ แล้วก็เมื่อคืนนี่ฝนตกน้องมอดเลยได้น้องมอดว่าสิไปแต่น้ำนาน้องมอดมีน้องมอดเลยสิลง ดำนาเจ้าของปะลุงเลย มือนี้ได้ดำนาเจ้าของเป็นฝนบ่ตกเมื่อคืนนี่ก็สิได้ไปดำนาซอยน้องพอน้องมินนี่คือเก่าปะลุง แต่นี่มื้อนี้ ฝนตกพอน้องมอด หรือไถนาสีดำ ไอ้นี่แม่น ไทยว่าแต่ขึ้นนี่แหละปะลุงไอ้ฝนตกอ้าอนุมากับตะกร้าแต่เที่ยงคืนพู พอยานำเบิดเตเลยไทยไว้ พอน้องมอดถ้านะไทยนา เดี๋ยวน้องมอดช่วยเบิ่งน้องเยี่ยมปะลุงไอ้ พอน้องมอดไทยนาคนน้องเยี่ยมอยู่ตากะพู ลูกกะคนเดียวปะลุงเลย แม่น้องมอดก็เอาน้องบี น้องมอดช่วยเบิ่งน้องเยี่ยม ให้นี่ก็มีน้ำอยู่ปะลุง สิสิได้ดำพวกน้ำน้อยให้นี่ ว่าเดี๋ยวพอน้องมอดปานคันปะลุงเนี่ย คันมารีบเลยปาน น้ำฝนตกแห้งอยู่แล้วเมื่อคืนปะลุงไง หักดีไม่เช้าน้ำน้ำจะไม่ใช่เบิด น้องเยี่ยม น้องเยี่ยมลูกกะอยู่หลุมปะลุงลูกคนเดียว มาพาไปเบิ่งน้องเยี่ยม เขาก็เคี้ยวไล่แล้วปะลุงไง ไฟไฟก็บ่ได้คอยดำไฟก็แล้วเบิดเลยอยู่หน้าอยู่หน้าน้องมอดนะ ไฟก็แล้วให้พอมีน้ำอยู่ ไทยคืนปะลุงให้นี่ก็เป็นไทยไว้ว่าน้องมอดว่าสิได้ดำแต่บ่ได้ดำให้นี่ไทยไว้แต่หึงเลยแหละ น้ำเบิดปลาเลยบ่ได้ดำ ไทยไว้แต่หึงแล้วปะลุงให้ ญาติญาติได้ดำอยู่ให้ แต่เพิ่นว่าสิไปดำให้ถึงตัวพอน้องมอดไทยไว้นะ ก่อนเพิ่นว่า ยังเหยียบลาวกายคนเดียว เขาก็เคี้ยวไปแล้วปะลุงเอ้ยผู้สมมุติก็ดำสนั่นอยู่ อากาศยามเช้าๆ กินข้าวเช้าแล้วน้องมอดก็เลยลงมาเหยียบก็ลงมา อืม เคี้ยวไปเลยเขาก็งามขนาด เดี๋ยวมันได้ก็เคี้ยวจนพูนปะลุงเอ้ย น้องเหยียบลูกกาอยู่ให้กุกตาลปะลุง กล้ากล้าบ่ได้ใหญ่ดอกปะลุงกล้าน้อยลูกกาน้อย บ่ได้ลูกกาใหญ่ลูกกาน้อย แม่งมอดอยู่เทิงกับน้องวี โอ้แดดอีหลีมื้อน่ะก็ปะลุงเอ้ยก็เพราะว่าแดด แดดคือเก่ามื้อนี้ก็ บ่ทันละฮอดเจ็ดแปดโมงซ้ำ แดดเลย แหมก็แหม วันนี้ตีไปดำนาพอน้องมินี่โอ้โคตรแดดเลยปะลุงโคตรว่าแดด บัดตอนเช้าน่ะบ่แดดปานใดบัดตอนแลงน่ะโอ้ยโคตรปะลุง อืมตกจากคนมือฝนตกหลายจากตายไปลุงหากก็ขึ้น ให้เนี่ยตกลูกบ่ตกก็น้ำมีตลอดป้าลุง ให้ก็โห ให้ตะกะตัวนี้ยาวบ่ได้ป้าลุง มันแก่ไปแล้วกะนี่ แก่ไปแล้วให้นี่จะมันลุกอะไร แล้วยังสิลุกขึ้นดำถึง ไว้หรือว่าไว้ลุกดำตะกะ ให้ก็ลุกไปแล้วป้าลุง น้องเยี่ยมลุกกะคนเดียว โอ้น้ำบ่มีเนาะให้ตะกะนี่ ให้ตะกะให้เนี่ยมีน้ำเลยป้าลุงให้เทิงน่ะบ่ค่อยมีน้ำมีแต่แถวขอบแถวกลางบ่มีซ้ำน้องเยี่ยมลุกกะคนเดียวพาไปเบิ่ง ม่วนอยู่บ่ลุกง่ายโยกะนะ
อืม
เยี่ยม ลงมาลุกเช้านี้คือหลายๆหมัดแหละ
สบายดีปะลุง
น้องเยี่ยมปะลุงลุกกะคนเดียว
โอ้ย
ทั้งลุกทั้งหมัดปะลุง พอน้ำมันภายหน้าอยู่เทิงปะลุงเอ้ย สิลุบ่ฮู้ว่าสิได้จักหมัดเนาะ แต่พวกบ่ตก
เอาก็ได้ก้าซะสี่มัด
ฮะ
เอาก็ได้ก้าซะสี่มัด
ว่าอยู่เทิงน่ะเบิดประมาณวางแปดสิบเก้าสิบเนาะ ไปเอาขึ้นดำเทิงสิหาให้นะเป็นร้อยหัวจัก หอดอยู่ว่าบ่ร้อย ประมาณนั้นน้องเยี่ยม ดำนาสิให้หาให้แล้วเนาะ ให้นี่ก็ลุกไปวูวาบเลยปะลุง ห่างกะกันครับกีบงามอยู่ได้ปะลุง หากมันห่าง
งาม
แม่น เลี้ยวไปทางใดก็เคี้ยวอยู่พูนอยู่ ดำหน้าแล้วหลายคนแล้วปะลุง แต่น้องมอด ยังบ่ทันละเละ บักข้อนะเบิดแล้วว่าจะกินบักข้อดิ
งาม
ยังบ่
จักแหละ
เอ้ายังบ่จักเละ อืมก็เพราะว่าแดดนะมื้อนี้เนาะแดดอีหลี
วันที่จะสิตาย
วานนี้เพิ่นว่าแดดอีหลีน้องยามไปดำนาสนพอน้องมินี่ แดดแต่ตอนเช้าน่ะบ่แดดปานใดเนาะอยู่ได้ตอนเช้าน่ะตอนบ่ายๆบ่โต น้ำก็ฮ้อนแดดก็แฮม มื้อนี้ว่าสิได้ไปแต่น้องมอดบ่ได้ไปปะลุง ดำนาเจ้าของ
ไปสองมื้อ
แม่น เขาป่าบ่ได้ดำบ่เขาป่าแลนบ่ได้ดำบ่ ดำคือกัน เวลาทำไมท่านท่านไทยหลอกเก็บหอยเจ้านาน้องมอส มาก่อย อืมตัวทางบุกก็ลงดำนาไปลง หิวกระตุกหน้าลงดำนาพอ ดำอยู่เหล่า พอลงดำอยู่เหล่ามันบางก็คูณพอลงเลย
บ้านเฮาแน่บ่แน่เขาที่แล้วว่าทุกคน
ฮะ แม่นสิแล้วกูคนเลย
บ้านนั้น
พอน้องมินี่นะเลี้ยวให้แม่กะห้ากะดำปะลุงไอ้ บ้านน้องมอนน่ะสิแล้วไปเลยแม่น
เป็นเถิดอยู่ บ้านเฮา
เลี้ยวมันก็บ่ได้เห็นคนดำนะเห็นแต่เขาเขียวจะพูนอยู่เนาะ
พอแต่ป้า เขาเคี้ยวมัน
เดี๋ยวน้องมอสนับเบิ่งว่าน้องเยี่ยมได้จักมา
สหา
ลงมาลกผู้เดียว
ต้องหามา
สองสี่หก แปดสิบสองสิบสี่สิบหก สิบแปดเศร้า ได้เศร้าหามัดปะลุงเลย น้องเยี่ยมลกคนเดียวได้เศร้าหามัด แต่เป็นน้องมอสลกนี่บ่ฮอดนั้นน้องมอสลกกาบ่เป็นเป็นอยู่หักลกกาบ่ไหวกับน้องเยี่ยม เอ้าบ่ได้ดำตีหน้าทงนะ บ่
เฮ็ดไม่เฮ็ด
บ่บ่บ่มีไผเฮ็ด อืม บ่ได้จ้างเขาเฮ็ดติ
เราบริจาคเขาเห็นว่า เป็นปีนะเขามาเห็น
อืม เดี๋ยวน้องมอสพาไปเบิ่งพอน้องมอสไถนาอีกเทิงว่าลืมน้องมอสลืมนับเบิ่งว่า สิดับจักไห้ไปลุงขึ้นไปใหม่ก่อน ผู้เพิ่นไถนาอีกเทิง ไถดำทั้งเทิงลงมาเลยปะลุงพอมีนะนี่สิได้แต่สิดำแต่ให้กก กกบกม่วง ลงมาพี่เป็นหอดกกพี่ปะลุง ลงหน้าน้องมอสก็เลี้ยวบ่ได้ดอกซิบก็ให้แต่ให้ตะกร้านะก็ น้องสลัดดำปะลุง ดำทั้งม้วนผู้เบิดแล้วอย่างที่ได้มาดำปะลุง ไปไปพอพอน้องมอสไทยนาอีกถึงปะลุง เหาะละปะลุงเดี๋ยวน้องมอสสินับให้เบิ่ง ตัวให้เป็นไทยน้องมอสลืมนับน้องมอสลืม นับเบิ่งปะลุง โอ้พอน้องมอสขาดนาปะลุง น้องมอสว่าไทยแล้วว่าขาดนาหรือไทยเลย ขาดน้องมอสว่า เบิ่งสินับเบิ่ง พอน้องมอสสีดำจะไห้มื้อนี้ จะน้ำเบิดเลยดำนู่นก่อนปะลุงดำพงก็อดเอา เพื่อพ้นสิมาเป็น พ้นมาถึงน้ำมันแล้วแล้วก็ปาน ว่า ก็จีดำจากไห้ไปลง หนึ่งสองสามสี่ห้า ดำหน้าหาไห้ไปลง อืม ดำพงไปลงน้องมอดว่ะ ฝนตกลงมาตอนเที่ยงยังคล้ายยังสิบดำพง พอน้องมอดขาดหน้าไปลง อืมดำนาหาให้ปะลุง ถ้าน้องมอสว่าคำได้บุสุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยปะลุง ขอน้องมอสขาดหน้าดำนาพงคือเก่าปะลุงมือนี่กะ น้องมอสว่าได้ดำนาพงอยู่แล้วมือนี่ ขอน้องมอสขาดหน้าปะลุง น้ำพงก็หอบมือนี่ ตัดวีซ่าพังหัวบ่มือว่าซั่น
สวัสดีพี่น้องข้าหน้าผมก็ทำ
แม่น ข้าเบิดปะว่านี่หลายบ่พอว่านี่ เออมันขึ้นนี่หลายเพิ่นว่ามันตื่นมาเช้ามาระเบิดเลยปะลุงน้ำแม่น
แรงมาแล้วแหงมาแล้ว
อืม
หน้าผมแหละ
สามสิได้พังหัวบ่มือหวะ เดี๋ยวน้องมอสสิลงลูกกาส่วนน้องเยี่ยมกับปะลุงฮอดนี่น้องมอสสิจะขอลาปิดคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสนี่เด้อปะลุง